V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มโค้ก รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ กับ V Reporter presented by TrueMove H ครับ วันนี้ผมมีผู้แข่งขันคนสุดท้ายในสัปดาห์ที่ 5 มาฝากกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสาวสวยคนนี้เป็นลูกทีมของโค้ชโจอี้บอย เราต้องมาพูดถึงเธอกันหน่อยครับ น้องวอลนัทครับ
ชื่อวนัทนะคะ ชื่อจริงสายทิพย์วิวัฒนปัตภีอายุ 25 ปีค่ะ ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ ก็ลงเสียงโฆษณา แล้วก็มีวงดนตรีทำกับเพื่อนๆ ก็จะเป็นวง Apple Girls Band เป็นวงดนตรีที่ใช้ iPad เล่น หนูเป็นนักร้องนำค่ะ <laughs> เริ่มร้องเพลงมา ถ้าเริ่มจริงๆ น่าจะม.3 ค่ะ เป็นงานปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรอย่างงี้แล้วเราก็ไปร้องคาราโอเกะ แล้วเหมือน โอ้ย ไอ้นี่ร้องเพลงได้ ตั้งแต่นั้นมาก็ร้องมาเรื่อยๆ ไม่หยุดเลย <laughs> ที่มานี่ก็เหมือน พิสูจน์ตัวเองด้วยนิดนึงค่ะ มันแข่งกับตัวเราอะไม่ต้องไป เที่ยวกับคนอื่น เพราะยังไงเราก็เป็นเรา เราดีเท่าเขาไม่ได้ แต่เรา ก็มีอะไรของเรา
ชอบเพลงนี้อ่ะ
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล
ยังตื่นเต้นอยู่ไหมครับตอนนี้
ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะยัง
ตอนซ้อมกับตอนขึ้นจริงรู้สึกไงบ้าง
ตอนซ้อมก็ตื่นเต้นในระดับหนึ่งแล้วนะขึ้นจริงตื่นเต้นกว่าอีก
มัน ไม่ได้ช่วยเหรอครับตอนซ้อมก่อนขึ้น
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือหายใจลึกๆแล้วค่ะพยายามจะไม่ตื่นเต้นแล้วแบบไปถึงตรงนั้นยืนปุ๊บตึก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 
เกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน
จากที่เราเป็นศิลปิน Apple Girl Band อยู่แล้ว แล้วเนี่ยต้องมาขึ้นเวทีของ The Voice Season ที่ 2 เนี่ยทำไมยังตื่นเต้นอยู่ครับ เพราะว่าเรา เหมือนกับเราน่าจะเจนเวทีหรือเปล่าหรือ
โอ้ no ค่ะ <laughs> คือหนูเป็นคนตื่นเต้นอยู่แล้วความจริงก็ตื่นเต้นทุกเวทีนะคะแต่ว่าเหมือนเวลาเล่นกับวงหรือเล่นกับ band อื่นอะไรอย่างเงี้ยเรามีเพื่อน
มีเพื่อน
เรามี backup ที่แบบรู้จักทรงซิกมันมีความสนุกไปกับมันแต่มันอันนี้ หนูพยายามภาวนาตัวเองว่าแบบร้องให้ถูกอย่าเสียงสั่นอย่าเสียงสั่นแค่นั้นเลยเอาให้จบ
เอาให้จบ
<laughs> จ
<laughs>
ริงๆมันยากมาก
แต่ก็ทำได้
ได้แล้วค่ะ
มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ
เสียงเพราะมากเลย
ตื่นเต้นมาก
ผมชอบมากเลย
คือบอกเลยว่าเพลงโปรดด้วยครับ และเพลงนี้คือร้องให้เหมือนต้นฉบับก็ยากอยู่แล้ว แต่ทีนี้ไปอีกทางหนึ่ง ไปทางแบบ เงียบเชียบ เหงา ง่วงจุงเบย รู้เลยว่าจะให้ร้องเพลงอะไร
คิดไว้ว่าเพลงอะไรคิดไว้ยังครับ
เจ้าตาก ไปเข้าตีเมืองชา
เราเลือกโจอี้บอยมาตั้งแต่บ้านไหมหรือว่า
คือไม่กล้าเลือกเลยค่ะเอาจริงๆหนูไม่ได้แบบเลือก
ไม่ได้คิดว่าจะเป็นใครด้วย
ใช่ใช่
คิดว่าจะได้อะไรจากโจอี้บอยบ้างโค้ชคนนี้
โหพี่โจ หนูว่าที่ชัดเจนของพี่โจเลยคือความครีเอทีฟ มีความ น่าสนใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่อะเขาสร้างสรรค์แรปทุกเพลงการโชว์ทุกโชว์ของเขาหนูชอบก็ดีใจที่ได้พี่โจเหมือนกัน